สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ค่ะเกดกำลังจะไปโรงเกลือกับพี่สาวค่ะ พี่สาวขับรถอยู่ คือว่าคลิปนี้อะค่ะ จะเป็นคลิปต่อจากครั้งที่แล้วที่เกดเคยพาพี่สาวมาดูว่าจะขายของออนไลน์อะไรที่ตลาดโรงเกลือดีอะค่ะ แล้วพี่สาวเกดอะค่ะ ก็ตัดสินใจว่าจะขายชุดกีฬา แล้ววันนี้ เราอะจะไปดูดีกว่าค่ะ ว่ากิจการของเขาเป็นยังไงบ้าง
ไปเลย
วันนี้ทำอะไร วันนี้มาทำอะไรอะ
วันนี้ก็ จะมาเอาสินค้าไปส่งให้ลูกค้าค่ะ จะไปที่โกดังก่อน ไปเอากางเกงวอร์มที่ลูกค้าสั่ง ไปส่งที่ไปรษณีย์ให้ลูกค้า ในทุกๆวันค่ะ พี่จะส่งสินค้าให้ลูกค้าตอน 9 โมงนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0624783149 ค่ะ เช้านี้มีออเดอร์ 40 ตัวค่ะ มีลูกค้าสั่งงานเข้ามา พี่ก็จะเข้ามาเอางานด้วยตัวเองที่โกดังเลยค่ะ เพราะต้องมาเช็คด้วยตัวเอง กลัวลูกค้าได้ของที่สั่งไม่ครบ ไม่ได้ตามสีที่สั่ง เลยต้องมาด้วยตัวเองทุกครั้ง ที่มีลูกค้าสั่งค่ะ
โกดังสินค้าเขาก็ใหญ่มากเลยค่ะ ก็คือว่าเขาก็ส่งให้ร้านเล็กๆในโรงเกลือนี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็ ตรวจเช็คสินค้านับสินค้าเตรียมแพ็คค่ะ ไม่หนักใช่ไหม ถ้าหนักก็จะช่วย คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปบังเอิญนะคะ พอดีพี่สาวเกดอ่ะเขาจะมาส่งพัสดุแล้วเกดก็ขอเขามาด้วย แล้วพี่สาวก็ถามว่าไม่ถ่ายให้เขาดูหน่อยเหรอว่าไอ้ที่เรามาเดินดูตอนนั้นอ่ะ เราทำได้นะมันประสบความสำเร็จจริงๆนะ เกดก็เลยก็ดีเหมือนกันก็เลยได้ถ่ายคลิปนี้อะค่ะ
ตอนนี้พี่ส่งพัสดุให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ารอรับพัสดุที่บ้านได้เลยค่ะ
งานขายสินค้าออนไลน์อะค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ
ถ้าพี่ทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย